วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อันเนี้ยอันนี้ให้ดูอ่าอันนี้ให้ดูกันเลย
อันนี้คือ
ทำเป็นพวงกุญแจเรียบร้อยเพราะตั้งใจให้พกแบบนี้นี่
อันนี้คืออะไรอาจารย์เนี่ย
อ่าเดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์ซูมก่อน ให้ให้ดูให้ชัด เอาให้เห็นห้าปุ่มตรงนี้นะ
เออมันเป็นกลุ่มใช่
อ่า ห้าปุ่มเห็นยัง ถ้าเราเดี๋ยวให้โปรดิวเซอร์ไปหารูปขึ้นมาให้ดูไงเขาเรียกพระงบน้ำอ้อยที่มีพระพิมพ์สามเหลี่ยมเรียงกันอยู่ในในวงกลมๆอ่ะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ่า
อันนั้นพระงบน้ำอ้อยเนี่ยเขาถอดมาจากอันนี้
ทอดมาจาก
ถอดมาจาก ของธนสิทธิ์ชิ้นนี้ ก็คือเขาหาของธนสิทธิ์ชิ้นนี้ไม่ได้
ก็เลย
เขาก็เลยสร้างพระเนื้อดินดิบแทนอันนี้ขึ้นมา
เลียนแบบไป
บูรพาจารย์โบราณเลียนแบบขึ้นมา
คือเลยเป็นกุมารน้ำอ้อยที่เรารู้จักกันเนี่ยนะ
ที่เราแขวนกันทุกวันนี้เกิดมาจากวัตถุวัตถุมงคลก็คือของธนสิทธิ์ชิ้นนี้
อ๋อ อันนี้เขาเรียกอะไรอาจารย์
อันนี้เขาเรียกลูกพระเจ้าห้าพระองค์
ลูกพระเจ้าห้าพระองค์
อ่าก็คือข้างในเนี่ยจะเป็นคล้ายๆรูปรูปพระ
อ่า
ห้าองค์อยู่ในหนึ่งลูกเท่ากับว่ามีพระพุทธเจ้าห้าองค์อยู่ในลูกนี้
เออ อืม
อ่า
มันเป็นผลไม้อาจารย์
มันเป็น ลูกไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ในป่าดิบดงดิบเลย
โห
ซึ่งการที่จะบุกป่าฝ่าดงไปเอามาเนี่ย มันต้องเป็นคนมีวิชาชั้นสูง พระเดินธุดงค์สมัยโบราณเนี่ย เขาจะเพียรไปหาลูกนี้ให้ได้ลูกหนึ่งแล้วพกติดตัวไว้มันจะกันได้ทุกเรื่อง
ลูกเดียว
ลูกเดียวกันได้ทุกเรื่องใช่
พกติดตัว พระ
แล้วก็ไอ้เรื่องต้นต้นชั่วโมงที่บอกว่าเรื่องฮาเนี่ย
อ่า
กับวงการพระเครื่องที่เจอบ่อยมาก
อ่า
คือลูกเนี้ยมันอยู่แบบเนี้ยมันดูรู้
อ่า
แต่ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยเขาจะไปถัก
อ๋อถักเหมือน
แล้วก็ลงรักปิดทอง
เหมือนเบี้ยแก้อย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์อ่า
อ่าแต่ถักหุ้มเลยแล้วไปลงรักปิดทองแล้วก็พบแบบนี้
อ่า
คนไม่รู้ก็นึกว่าหมากทุย
อ่า
ก็ไปซื้อเป็นหมากทุยปู่เอี่ยมวัดหนังนี่เจอหลายลูกเลยนะ
หนักเลย หนักเลย
ทรงเนี่ยแล้วก็ไปซื้อเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
อืม
พอไปเอ็กซเรย์มาแล้วทรงมันไม่ใช่ทรงหมาก ก็เลยเกิดข้อกระหาขึ้นมาก็ผ่า
อืม
พอผ่ามาข้างในเป็นลูกนี้
ไม่ใช่ อืม
อ่านี่เราจะเห็นว่าแม้กระทั่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอ่ะที่ดังๆสร้างหมากทุยอ่ะ
ครับ
ท่านก็เพียรหาลูกพระเจ้าห้าพระองค์แล้วก็มาสร้างแล้วก็เสกแจกลูกศิษย์
อืม จริงเหรออาจารย์
จริง ลูกพระเจ้าห้าพระองค์นี่
โห
ซุปเปอร์เป็นของทนสิทธิ์ที่หาได้ยากมากไม่แพ้มักกะลีผล
มันก็เลยผมเป็นตำนานมันมันเป็นตำนาน
มันเป็นของที่มีอยู่จริงในป่าหิมพานต์
มันเป็นเรื่องจริงเหรออาจารย์
มันเป็นเรื่องจริงแต่เราไม่มีวิชาเปิดป่าเข้าไปเอามันหรอก
และนี่
อันนี้นี่มันมีเป็นของจริงที่อยู่ในป่าดิบสมัยก่อนที่อยู่ในดงพญาไฟ
อ๋อ
ดงพญาไฟก็คือเขาใหญ่นะปัจจุบันนี้
อ่าใช่
อ่าแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาใหญ่มันดิบมาก
มันดิบมาก
ไอ้ต้นเนี่ยมันมีอยู่ต้นเดียวอยู่กลางดงเขาใหญ่
มีต้นเดียว
มีต้นเดียวและปัจจุบันเนี่ย สามสิบปีที่ผ่านมาที่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังไม่เคยมีใครเห็นต้นนี้อีกเลย
เอ้ามันมันตายเหรอ
ไม่รู้มันไปไหน
เอ้าไม่ได้ตั้งอยู่ที่เดิมเหรอ
ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่รู้มันเขาว่ามันเคลื่อนย้ายได้
เอ้า
แต่ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์เราก็ไม่
ขนลุกเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรไปยืนยัน
มันย้ายได้มันย้ายตัวเองได้อืม
ใช่คือมันเป็นของทนสิทธิ์ที่มันมีชีวิต มันย้ายตัวเองได้
เฮ้ย
ของที่เอามาในรายการเนี่ยเป็นของพานที่หมูสีเขาเรียกบ้านหมูสี
บ้านหมูสี
อ่าที่อยู่ที่เขาใหญ่เนี่ยปากช่องเนี่ย
ครับ
อ่าเป็นคนเนี่ยเป็นพรานเก่า แล้วชีวิตเขาเนี่ย คือเป็นคนกินเหล้า
ครับ
โดนเพื่อนยิงมานับไม่ถ้วน
ไม่เป็นไร
ไม่เคยเข้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว
โอ้โห
และทั้งชีวิตเขาเขาพกอยู่ลูกเดียว
คือลูกนี้
ถักถักด้วยผ้าและคาดเอวไว้
เอาง่ายๆเอาง่ายๆผักง่ายๆเลย
ถักง่ายๆแล้วพาดเอวไว้
โอ้โห
คาดเอวไว้แล้วก็เราเนี่ยเป็นคนที่ชอบเข้าป่า
ครับ
วันดีคืนดีเนี่ย ช่วงชีวิตวัยหนึ่งคือไปเที่ยวอยู่เขาใหญ่เพื่อนพาไปแล้วก็ได้ตาคนเนี้ยเป็นพรานเข้าไป
นำพาไป
แล้วแกก็เล่าเรื่องลูกพระเจ้าห้าพระองค์ให้ฟัง
ครับ
แล้วแกบอกว่า แกรู้ที่อยู่ของลูกนี้
ครับ
แล้วก็บอกตารู้จริงเหรอคือเราเคยได้ยินแต่ได้ฟังครูบาอาจารย์โบราณเล่า
อืม
แล้วก็บอกตารู้จริงเหรอบอกรู้ ตาเอามาให้หน่อยอยากได้ แกก็บอกว่ารู้จักเหรอบอกผมอยากได้
อืม ตอนนั้นอาจารย์รู้จักแล้วใช่ไหม
รู้จักรู้จักเพราะว่าครูบาอาจารย์พูดถึงหลายคนมาก
อืม อืม
แต่ต้นลูกจริงไม่เคยเห็นนะ
อาจารย์ไม่เคยเห็นเคยเคยได้
แต่เห็นครั้งแรกก็นี่แหละ
เคยได้ฟังเฉยๆ
เคยแต่ได้ฟัง
อืม
แล้วก็ ขอร้องให้ตาชื้นเนี่ยไปเอาให้
ครับ
ตาชื้นเนี่ยแกก็บอกว่าเออ ค่าจ้างอ่ะเท่าไหร่ <laughs> คือพูดตรงๆอ่ะอ่าเราก็บอกว่าสมัยนั้นนะ
โอ้โห ครับ
เราให้ลูกละห้าร้อย
โอ้โห
<laughs> เราให้ลูกละห้าร้อยเมื่อปีสามสามอ่ะ
ปั๊มวะ โอ้โหใจปั๊มมาก
อ่าเราบอกให้ลูกละห้าร้อยแกบอกเอากี่ลูก
แกพูดอย่างนั้นเลยเหรอโอ้โห
<laughs> เราบอกเอากี่ลูกบอกตาได้กี่ลูกเอาหมดเลยแกบอกเยอะนะเอากี่ลูกบอกลูกดีกว่า
เอาอย่างนั้นเลย
อ่าแกบอกเอาอย่างนี้ละกันตาตาให้ผมสัก ยี่สิบลูกอ่ะแกบอกจะเอาเยอะขนาดนั้นไหม
ยี่สิบลูกก็หมื่นหนึ่งนะอาจารย์
แล้วบอกตามั่นใจว่าตาจะได้กี่ลูกแล้วก็ถามแก ตาก็บอกเอางี้ละกัน เอาสัก สองร้อยลูกอ่ะเอาไหม
โอ้โห
เราบอกหุ้ย
เยอะขนาดนั้นเลยอาจารย์
หาได้เยอะขนาดนี้เหรอ
เออมันจะแท้อาจารย์
ไอ้ของเออเนี่ยคำถามเดียวกันเลยก็ถามกับตาชื้นว่า
มันจะแท้เหรอ
แล้วมันจะเหมือนกับที่ตาพกไหม
เออ
เหมือนค่าร้อยเปอร์เซ็นต์รับประกันเพราะข้าเป็นผู้เล่นแต่แกก็เป็นคนเป็นผู้เล่นนะ
อืม
แล้วก็บอกเอางี้ละกันตา ตามีอยู่ในบ้านสักลูกไหมที่ไม่ใช่ที่พกบอกแกบอกมีอยู่บนหิ้งพระ
อืม
งั้นผมเอาลูกที่ตาตามีก่อนแล้วกัน ผมซื้อพันหนึ่ง
โอ้รู้แล้วให้พันหนึ่งเลย
เออให้พันหนึ่งเลย
โอ้โห
เขาบอกเอ็งเอามาทำอะไรเอาไปให้อาจารย์ดูก่อนว่าใช่ไหม
อ๋อเพราะอาจารย์ไม่มั่นใจแล้วอ่าเพราะมีตั้งสองร้อยลูกยังมี
เพราะเราก็ไม่เคยเห็นไง อ่า ใช่ยุคนั้นเราก็ไม่เคยเห็นและคนที่เราไปให้ดูน่ะหลวงพ่อยิดมันหนองจอก
โอ้โห
เอาไปให้หลวงพ่อยิดดู
ระดับประเทศเลยนะเนี่ยน่ะ
อ่าก็ไปให้หลวงพ่อหลวงพ่อยิดแกก็เป็นคนพูดเรื่องนี้ให้เราฟัง
เอ้า
เราก็ไปให้หลวงพ่อยิดดูว่าอาจารย์ เฮ้ยเอ็งไปมาจากไหน
พอยีพูดขนาดนั้นเลย
อ่ะเขายังไม่ได้พูดอะไรวันนี้อาจารย์ได้เนี่ยมาอันหนึ่งอาจารย์ดูนี่อะไรเฮ้ยเอ็งไปมาจากไหนลูกพระเจ้าพระองค์นี่แท้เลยนะ มีไหมมีไหมมีไหมเขาบอกมีเขา
ขนาดพ่อยังถามเลยว่ามีไหมเหรอโอ้โห
ใช่ อืมแกบอกว่าสมัยที่แกไปไปเป็นทหารแล้วไปรบอ่ะ
ครับ
เพื่อนแกคนหนึ่งนี่คือที่มาของลูกพระเจ้าพระองค์ที่เรา
อันนี้คือหลวงพ่อยิกเล่าให้ฟัง
ที่เรา หลวงพ่อยิเล่าให้ฟัง
ครับ
คือแกเคยไปเป็นทหารแล้วเพื่อนแกเนี่ยเอ่อเพื่อนแกได้มาลูกหนึ่งแล้วโดนยิงไม่เข้าจะหมดเวลาอีกแล้ว
ครับ อาจารย์ต้องรีบเลย
เออเพื่อนแกเนี่ยได้ได้มาลูกหนึ่งแล้วโดนยิงไม่เข้า
ครับ
แล้วแกก็เลยรู้เรื่องลูกพระเจ้าพระองค์แล้วแกก็เล่าให้เราฟัง
อืม
เราก็เลยรู้มีความรู้เรื่องลูกพระเจ้าพระองค์จนไปเจอตาชื้นเนี่ย
อ๋อ
แล้วก็ได้จากตาชื้นมาลูกหนึ่งมาให้หลวงพ่อยิดดู
ครับ
สรุปแล้วให้ตาชื้นเอามาทั้งหมดสองร้อยลูก
ถ้าสรุปอาจารย์มีสองร้อยลูก
ไม่มีไม่ใช่เอามาตอนนั้นสองร้อยลูก
เอามาสองร้อยลูก
อ่าเอามาสองร้อยลูก
ครับ
จากตาชื้นลูกละห้าร้อย
ลูกละห้าร้อย
แล้วก็เอามาให้หลวงพ่อยิดเสกเป็นคนที่หนึ่ง
อ่า
แล้วหลวงพ่อยิดเนี่ยขอไปห้าสิบลูก
ก็เหลือร้อยห้าสิบ
เหลือละห้าสิบลูกตอนนั้นนะ
อ่า อ่า
แล้วก็ เอาลงไปอยู่ใต้ด้วย
เอาไปใต้
เราก็ไม่เคยให้ใคร
หวงหวงเอาง่าย
อ่าแล้วก็คุยกันเรื่องเนี้ยให้อาจารย์ทองวัดแต่พ่อเชยฟัง
ๆอ่า
อาจารย์ทองขอดูแล้วบอกเออใช่
อ่า
สรุปอาจารย์ทองเสกให้เป็นคนที่สอง
โอ้โหแต่ละองค์ที่เสก
อ่าอาจารย์ทองเสกให้เป็นคนที่สองพออาจารย์ทองเสกให้ปุ๊บอาจารย์ทองขอลูกเดียวพกติดตัว
ครับ ขอลูกเดียวพอโอเค
อ่าพกติดตัวแล้วก็โอเคให้ไป
โอเค
คนที่สามคือไปให้อาจารย์เขียววัดห้วยง้อดู
โอ้โห
ตาหลวงบอกแกเคยแต่ได้ยินแต่ไม่เคยเห็นแกก็ไม่รู้จักว่าจริงไม่จริง
อ๋อ
แต่ก็บอกเออเดี๋ยวแกเสกให้คนที่สามก็คือพ่อท่านเขียวเสกให้
แต่แกเสกให้ โอ้โห
สรุปแล้วลูกเนี้ยเสกทั้งหมดสามอาจารย์
สาวอาจารย์จากประเทศทั้งคู่ทั้งหมดนะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเหลือติดตัวเราจริงๆเนี่ยไม่ถึงร้อยลูก
ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อยลูก
อาจารย์ให้เท่าไหร่ดีกว่า
เราให้ในรายการได้ถือว่าเป็นของตนสิทธิ์ที่เอาไว้เป็นโม้ชาวบ้านได้
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยเราไปเจอที่อื่น
อืม
ซึ่ง เหมือนเลย
แต่ไม่ใช่
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แล้วมันดูยังไงอาจารย์มีวิธีดูไหมหรืออาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือเราก็ไม่รู้นะเราเราเราก็ไม่ไม่มีอะไรยืนยันได้นะว่าที่อื่นจะเหมือนลูกเราที่เรามาไหมเอาเป็นว่าอันเนี้ยให้สบายใจตรงที่ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกเสก
เสก
อาจารย์ทองเสกพ่อได้เขียวเสกพอ
เสก แค่นี้พอละห้าร้อยคุ้มแล้ว
อ่า อย่าไปคิดว่าที่อื่นอ่าช่างมัน
จะจะเป็นลูกอะไรช่างมันแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าที่จะ
แล้วก็ใครได้ไปเนี่ยถ้ากลัวมัน
ครับ หลุด
ชำรุดแตกหักเสียหายยังไง
เอาไป
จะไปเรียบจะไปหุ้มจะไปปลดออกนะนี่หมุนได้เนี่ย
อ๋อหมุนออกได้
นี่หมุนได้ หมุนออกได้เนี่ยหมุนออกได้หมุนให้ดูเลยโปรดิวเซอร์ปึ๊บนี่
อ๋อ อ๋อหมุนออกได้แล้วก็ไปเรียกของเขาเอง
หมุนออกได้ ก็ไปเอางี้ไปเลี่ยมก็ได้
อ๋อ
อืมอันนี้คือสมัยนั้นเรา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 ไปสมัยนั้นขาย gift shop อยู่ยะลาล่ะ
อ๋อใจแข็ง gift shop เนี่ยโอ้โห
มี มีหลายอาชีพหลายอาชีพ ก็เลยไปซื้อไอ้ตัวนี้มาใส่
โอ้โห
อ่าในตอนนั้นอยู่ยะลาน่ะ
เพิ่ง
หน้า
แล้ว
รู้
อาจารย์ไม่น่าขาย gift shop เลยอะ
ก็แจกแจก เพื่อน
เพิ่งรู้เพิ่งรู้ขาย
แม่อาจารย์
gift shop
นั่นแหละ
ไม่ได้อะ
นั่นแหละแล้วก็แจกพวกพวกกันอันนี้อันนี้หมุนกลับไปให้ดู ใครที่ได้ไปจะไปถอดอันนี้ออกแล้วไปเลี่ยมก็ได้เพราะกลัวหลุดเหมือนกันเพื่อนได้ไปหลุดหายหลายคน
อืม เสียดายนะ
อ่าเอาไปบิดออกแล้วไปเลี่ยมดีกว่า
เออ
ไปบิดออกก็เลี่ยมดีกว่าให้ถือว่าเป็นของทนสิทธิ์ที่หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกเสกเพราะอาจารย์ทองเสกอาจารย์เขียวเสกพอ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ